มาค่ะพี่ๆค่ะวันนี้นะคะแนนเอา Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด E มาฝากพี่ๆทุกท่านเลยนะคะคันนี้เข้าใหม่นะสีขาวสีหายากนะคะพี่ๆค่ะใครสนใจคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอีกแล้วนะคะไปดูด้านในกันนิดนึงดีกว่านะคะก่อนเข้าคลิปยาวเนาะด้านในเป็นโทนสีดำนะคะได้เป็นเบาะหนังแล้วนะคะในห้องโดยสารก็สีดำเหมือนกันนะคะสวยๆแบบนี้เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปยาวเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็อยู่กับแนนที่บริษัทเพชรยนต์นะคะอยู่กันที่สาขาที่สามนะคะท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะ อ่าของเรานะรับซื้อรับเทิร์นนะคะพี่ๆขารถมือสองนะคะและยังมีในส่วนของบริการไทยพัฒน์นะคะพี่ๆขาบริการไทยพัฒน์นะคะทำอะไรได้บ้างนะคะบริการไทยพัฒน์นะคะก็ เปลี่ยนยางนะคะระบบเบรกนะคะน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์ถ่วงล้อได้หมดเลยนะคะพี่ๆค่ะมาที่เพชรยนต์นะคะใครที่ต้องการบริการเหล่านี้นะคะเรามีบริการไทยพัฒน์บริการให้ลูกค้าแล้วนะคะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะขอแนะนำตัวนะคะ เซลแนนนะคะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเต็นท์รถนะคะมือสองนะอยู่สาขาที่สามนะคะพี่ขาประจำอยู่สาขาที่สามนะสาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะท่านใดที่อยากได้รถนะคะติดต่อหาแนนได้เลยศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ดนะคะมีรถให้คุณผู้ชมเลือกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะห้าที่นั่งเจ็ดที่นั่งนะคะพี่ๆคะเรามีให้นะรถครอบครัวนะคะพี่ๆคะส่วนรถตู้ก็มีให้อีกเช่นเคยนะคะรถตู้เราก็มีให้นะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลยอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะแจ้งแนนได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราไปดูคันด้านหน้าเหล่านี้นะคะสีขาวเนี่ยพี่ๆคะเป็น Honda Civic นะคะเป็นตัว เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดแปด E นะคะพี่ๆขาปีนะคะได้เป็นปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะอ่ะ คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะพี่ๆขายังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะคะก็เข้ามากันแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะด้านหน้านะคะกระจังด้านหน้าตัดด้วยโครเมียมสวยๆเท่ๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาบอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาด้วยนะคะนะไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะโปรเจคเตอร์ไฮโดรเจนนั่นเองนะคะมี Daytime Running Light นะคะที่ด้านข้างนะคะส่วนไฟตัดหมอกนะคะอยู่ด้านในแล้วนะคะคันนี้มีให้ครบๆนะคะราคาดีๆนะจบที่คันเดียวได้เลยนะเหลี่ยมคมสันฝากระโปรงข้างตัวรถนะพี่ๆขาดูได้เลยนะไม่มีบุบลักยิ้มเลยนะคะพี่ดูเส้นสายเขาดิโอ้โหสวยขนาดนี้พี่ๆขาไม่จับไม่จองไม่ได้แล้วนะคะแก้มกันชนนะคะก็มีนี่ มีไฟแบบนี้นะคะพี่ๆคะ แนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะคะในส่วนของยางล้อแม็กนะคะล้อแม็กเป็น two-tone ปัดหน้าเงาเป็นสีเทานะคะในส่วนของยางเป็นยางดันลอปนะคะพี่ๆคะคันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะนี่ดอกยางร่องลึกแบบนี้เลยนะคะในส่วนของตัวโช้คไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะพี่ๆคะนะดูได้เลยนะแต้มสีเดิมโรงงานนะ ยังอยู่เลยนะคะแห้งๆเดิมๆแบบนี้นะได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคากันเลยทีเดียวนะ Civic เท่ๆแบบนี้บอกเลยว่าน้องๆนะคะวัยรุ่นนักศึกษานะคะเด็กจบใหม่นะคะหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยเขาชอบกันมากเลยนะคะพี่ๆขาตามหากันเยอะเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะก็เดี๋ยว ไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะคันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะคะแล้วก็ในส่วนของมือจับนะคะเป็น Smart Entry ด้วยนะคะน่าจะทั้งสองข้างนะคะทั้งคนขับแล้วก็ข้างคนขับนั่นเองนะคะกระจกนะคะเป็นของแท้ของเดิมนะคะพี่ๆขาเนี่ยตัวของ ยี่ห้อนะคะ Honda นั่นเองนะคะนี่สัญลักษณ์โลโก้นะคะจุดเด่นของเขาเลยตัว H นั่นเองนะคะด้านใน ฝาประตูนะคะเป็นโทนสีดำนะคะตัดด้วยโครเมียมนะคะสวยๆแบบนี้นะคะ ส่วนมือจับก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะข้างๆนะก็มีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้นะคะภายด้านในนะคะด้านในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะตึงๆเลยพี่ๆขาไม่ขาดนะคะได้ไม่มีหลุดนะคะตัดเย็บเดินได้ด้วยตะเข็บด้วยสวยแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของในลิ้นชักนะคะก็มีเล่มเอกสารคู่มือให้ครบเลยนะคะพี่ๆขาของเรานะมีให้ครบเลยภาษีพรบนะคะลูกค้าไม่ต้องไปนั่งรอที่ขนส่งหรือว่าไปเสียค่าบริการที่ตลอเลยนะคะอ่ะมาดูต่อที่ด้านในตรงนี้นะคะตัดเป็นโครเมียมนะคะสวยๆแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวนี่ให้ดูกันก่อนเลยนะนี่เดี๋ยวเรา ใกล้ตอนท้ายนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูห้องเครื่องเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปดูที่ห้องโดยสารกันก่อนนะคะเดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นนะอ่ะ มาต่อกันที่ห้องโดยสารนะคะพี่ๆค่ะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะคันนี้นะก็มีที่วางแขนหรือว่าที่วางแก้ววางขวดน้ำให้แบบนี้นะคะเอาขึ้นเอาลงได้เลยนะคะนี่บอกเลยว่าเดินทางใกล้ๆสะดวกสบายมากๆนะคะมีกระเป๋าเก็บเอกสารได้นะคะด้านหลังตรงนี้นะ ด้านในใหม่ๆเลยค่ะพี่ๆค่ะปูพรมให้เลยนะนี่ เขาติดพรมนี่แบบนี้นะ ติดมาให้แล้วนะคะพี่ๆขานี่ สวยๆเลยคันนี้ราคาดีๆปี สองพันสิบเก้า นะคะเลขไมล์เพียง เก้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคันนี้เป็น Civic FC หนึ่งจุดแปด E นะคะด้านท้ายนะคะพี่ๆขามีเซ็นเซอร์มาให้โอ้โหหล่อจริงๆเลยคันนี้กล้องถอยมีมาให้แล้วนะคะนี่ ลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มนะไม่ต้องไปเติมแต่งอะไรแล้วนะแค่นี้ก็แบบเท่ๆเลยนะคะพี่ๆขาตัวไล่ฝ้านะคะพี่ๆขายังอยู่ครบนะคะนี่ นะ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้รับประกันโครงสร้างนะคะรับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอใหม่นะใครที่ชอบคันนี้ติดต่อหาแนนได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เเก้าเจ็ดหนึ่ง สี่หกสี่เจ็ด นะ อ่ะในส่วนของยางนะก็เป็นดันลอปทั้งสี่เส้นนะคะพี่ๆขา แล้วก็ยางนะอ่ะเดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นด้านหลังนะปีสองพันยี่สิบสี่นะคะพี่ๆขานะคันนี้นะทั้งสี่เส้นได้ยางเป็นปียี่สิบสี่แล้วนะคะ ในส่วนของโช้คนะคะพี่ๆขานี่ด้านหลังนะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะแห้งๆเดิมๆแบบนี้เลยนะอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ห้องโดยสารด้านหลังกันดีกว่า นะด้านหลังนะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยพี่ๆขานะใครสนใจคันนี้นะคะบอกเลยว่าราคาดีมากๆนะมือจับนะเป็น Smart Entry นะคะที่ตัวด้านหน้านะคะพี่ๆขาด้านคนขับนั่นเองนะ ตัวฝาตรงนี้นะคะฝาประตูฝั่งคนขับนะคะ ตัดด้วยสีอาโครเมียมแบบนี้นะคะแล้วมือจับก็เป็นโครเมียมกระจกปรับพับไฟฟ้าได้เลยนะคะมีระบบ central lock นะคะ กระกระจกนะก็นี่ไฟฟ้าได้เลยนะคะพี่ๆตัวนี้นะคะก็เป็นที่เปิดกระโปรงด้านหลังนะคะกดค้างไว้หรือว่าด้านหลังนะคะอ่ะเดี๋ยวแนนพาเข้าไปชมที่ด้านหลังกันดีกว่า คันนี้นะคะด้านหลังนะเปิดได้จากที่ตัวอันเล็กๆเมื่อกี้นะคะแล้วก็มีตัวที่เปิดนะคะตรงนี้กดแล้วเปิดได้เลยเหมือนกันนะคะแล้วมีกล้องถอยให้นะคะพี่ๆขา สะดวกสบายอีกแล้วนะไม่ต้องใช้กุญแจไขเหมือนรุ่นเก่าเลยพี่ๆขานะอ่ะ นี่ คันนี้นะคะหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับไม่มีถอดนะ สวยๆเดิมๆนะคะพี่ๆขาคันนี้นะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าเลยนะคะคันนี้ใครที่ตามหาอยู่นะพี่ๆรีบเลยนะคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะด้านในกว้างๆเลยนะ นี่พับได้นะคะพี่ๆขามียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของซีลทางมะพร้าวนะนี่ ซีลทางมะพร้าวนะคะพี่ๆขาสีเดิมสีเปลือกไข่ไก่นั่นเองนะคะใครที่สนใจคันนี้นะคะติดต่อหาแนนได้เลยนะเดี๋ยวพาไปดูราคากันดีกว่านะไปดูราคากันเลยนะ มา ราคาคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปเปิดพร้อมกันดีกว่านะ พร้อมสตาร์ทเครื่องได้เลยนะ อ่ะ คันนี้นะคะพี่ๆค่ะอ่ะสตาร์ทให้ดูเลยนะ เดี๋ยวเบาแอร์ก่อน พัดลมแรงนะคะอ่ะ แต่ก็นี่เห็นไหมแอร์เย็นปกติเลยพี่ๆค่ะเบาเพิ่มได้เลยนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ Honda Civic เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะก็ผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะพี่ๆค่ะ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะใครอยากได้ Civic สวยๆแบบนี้ไปใช้งานผ่อนแค่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะคะพี่ๆค่ะอยากได้คันนี้บอกเลยว่า คุ้มนะคะพี่ๆคุ้มเลยนะคันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน เห็นไหมพี่ๆเลขไมล์ เก้าหมื่น นี่ สวยๆเดิมๆทั้งคันรับประกันโครงสร้างนะคะพี่ๆนะส่วนหน้าจอตรงนี้นะคะหน้าจอเป็นหน้าจอขนาดห้านิ้วนะคะพี่ๆค่ะตัวนี้นะคะก็วิทยุได้นะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ ในส่วนของบลูทูธสามารถเชื่อมได้นะคะพี่ๆค่ะส่วนแอร์เป็นออโต้นะคะนะ ขออภัยค่ะพี่ๆแอร์เป็นมี manual นะแอร์เป็น manual แต่ว่าตัวกลางตรงนี้นะคะมีอุณหภูมินะคะ เป็นจอแสดงผลของอุณหภูมิให้นะนี่ ตัวนี้แอร์อยู่ที่ยี่สิบสามนะส่วนพัดลมสามขีดนะตัวนี้มีครบแล้วนะคะพี่ๆค่ะ ส่วนเกียร์นะคะเป็น ซี วี ที นะคะนี่ เป็นเบรกโฮนะคะเบรกมือไฟฟ้านะมีเบรกโฮแล้วก็เบรกมือเป็นไฟฟ้าแล้วนะคันนี้นะ กุญแจของเขาเนี่ยได้เป็น keyless แบบนี้นะ นี่ สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะพี่ๆใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน โอ้โห สวยมากๆเนี่ยพี่ๆบอกเลยว่าคันนี้ได้ไป บอกเลยว่าดีมากๆนะแล้วก็ที่วางแก้ววางขวดน้ำก็นี่สะดวกสบายเลยนะวางได้เลยนะ นะนี่ ด้านในสีดำโทนสีดำใครชอบนะพวงมาลัยมัลติฟังชันนะคะพี่ๆขารับสายวางสายตัวนี้ก็ปรับเพิ่มระดับเสียงได้นะคะเปลี่ยนเพลงเนาะได้หมดเลยนะคะพี่ๆขาคันนี้ก็นี่มีอันนี้นะคะ shift control นะคะพี่ๆขาที่พวงมาลัยเนาะแล้วพวงมาลัยตรงกลางนะนี่ โลโก้ Honda สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะพี่ๆขาคันนี้ได้ถุงลมนิรภัยถึงหกถุงเลยนะคะพี่ๆขา คนระบบความปลอดภัยเขาก็ครบก็แน่นเลยนะคันนี้นะคะกล้องหน้ากล้องหลังนะมีให้นะคะพี่ๆขา แล้วก็ในส่วนของที่บังแดดก็มีให้แบบครบๆเลยนะคะสองอันไม่มีหักไม่มีแบบว่าหายไปนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้างเนี่ยพี่ๆค่ะเผื่อแบบว่าใครอยากดูว่าเออน้องแนนมันเป็นเครื่องเดิมหรือเปล่าเปลี่ยนเครื่องมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าในส่วนของการเปลี่ยนเครื่องนะคะพี่ๆค่ะแนนแจ้งเลยว่าการเปลี่ยนเครื่องทุกครั้งต้องแจ้งที่ขนส่งนะคะพอพอแจ้งที่ขนส่งเสร็จแล้วปุ๊บ อ่าลงเล่มหน้าสิบแปดนะคะเป็นหน้าบันทึกเจ้าหน้าที่นะคะของขนส่งนั่นเองในเล่มเนาะเขาก็จะลงไว้ให้เลยว่าเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรนะคะหรือว่ารถชนหนักมาเขาก็จะทำการเปลี่ยนเลขคัสซีหรือว่าเลขตัวถังนั่นเองนะคะเออ มาต่อกันที่ด้านห้องเครื่องกันบ้างนะคะพี่ๆขาเครื่องแท้เครื่องเดิมนะคะรับประกันได้เลยนะคะพี่ๆขาเครื่องเดิมของ Honda นั่นเองนะคะนะในส่วนของฝากระโปรงนะคะพี่ๆขาฝากระโปรงเดิมนะคะหัวน็อตนะคะฝากระโปรงนะคะไม่มีขยับไม่มีถอดนะคะสวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะพี่ๆขาตัวกรอบนะต่างๆนะคะที่เป็นพลาสติกนะคะไม่มีรอยแตกหักเลยนะคะพี่ๆขาไม่มีแตกไม่มีหักนะเครื่องเดิมๆนะคะพี่ๆขาแบตเตอรี่เราก็ ให้มีให้แบบครบๆนะคะแบตเตอรี่เราเช็คให้เลยนะคะพี่ๆคะก่อนลูกค้าได้รับรถไปนะคะแบตเตอรี่เช็คให้นะคะหากค่าแบตเตอรี่ต่ำนะคะเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้าเลยหรือว่าจะเป็นยางนะคะพี่ๆคะยางนะหากว่ามันแตกหรือว่ามันเสื่อมสภาพการใช้งานแล้วเราก็เปลี่ยนให้เช่นกันนะคะพี่ๆคะเราเปลี่ยนให้แบบทั้งคันเลยนะคะถ้าเออขออภัยค่ะเราเปลี่ยนให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะสำหรับยางเนาะอ่ะ คันนี้ก็เปิดเครื่องนะคะให้ดูแล้วประมาณนี้นะคะใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดแต่อย่างใดเนาะหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ แบบไหนนะคะติดต่อหาแนนได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด ได้เลยนะใครที่สนใจคันนี้นะคะเป็น Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด E นะคะพี่ๆคะปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ เก้าหมื่นสี่พัน นะอย่างที่แนนแจ้งไปเลยนะคะสวยๆแบบนี้พี่ๆขานะไม่มีไม่ได้แล้วนะคะรีบบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะคันนี้นะ ก็ เดี๋ยววันนี้นะคะหาข้อมูลรถหรือว่าเสียงรบกวน ต่างๆนานานะคะแนนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ แนนต้องฝากคุณผู้ชมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้แนนด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ